สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Irin Gems นะคะ เราเป็น channel ของคนรักเพชรรักพลอยตัวจริงค่ะ ที่สำคัญนะคะ ทุกวันนี้หนูไอรินได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาณาจักรของหลุดจำนำที่ใหญ่ที่สุดในนนทบุรี และเป็นโรงงานที่ขายของได้ตรงปกที่สุดอันดับต้นๆของประเทศ หนูไอรินได้เกริ่นตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะว่ายังคงต่อเนื่องด้วยเพทาย รอบที่แล้วเรานำเพทายสีฟ้าหรือพวก Starlight มาให้พี่ๆดู รอบนี้ไม่ใช่สีฟ้าแล้วนะคะแต่พิเศษกว่านั้นอีกรายการเป็นเพทายที่ไม่ผ่านความร้อนเลย เป็นเพทายดิบ no heat หรือ unheat ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้ทั้ง แปด ชิ้นนี้ออกมางดงามเหลือเกิน และทั้ง แปด รายการในวันนี้นะคะ มีสีสันที่แตกต่างกันออกไป โดยหลักๆเลย base จะอยู่ในช่วงเฉดน้ำตาลและน้ำตาลแดง ไม่ใช่แค่แบบสีของเขาที่สวย แต่ทุกชิ้นเต็มเปี่ยมไปด้วย firing อย่างที่เรียนว่าโครงสร้างของเพทายที่ขุดพบที่แถวจังหวัดรัตนคีรีของกัมพูชาเนี่ยเป็นโครงสร้างเพทายที่สมบูรณ์แบบที่สุด หากเทียบกับศรีลังกา หากเทียบกับมาดากัสการ์ทั้งสองประเทศนั้นสู้ไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าจะถูกจัดอันดับอยู่ในอันดับต้นๆของโลกนะที่ขุดพบเพทายที่ดี ในส่วนของเพทายเนี่ยอยู่ในกลุ่มของแร่ธาตุ nesosilicate ฉะนั้นในส่วนของ nesosilicate นะคะ ความแข็งของเขาแน่นอนในช่วง เจ็ดถึง เจ็ดจุดห้า Mohs scale ก็จัดว่าไม่น้อย ความแข็งประเภทนี้นำมาทำเครื่องประดับอัญมณีขึ้นรูปแล้วก็ใส่ได้ยาวๆ ไม่ต้องกลัวบุบบิ่นแตกร้าวง่าย ด้วยโครงสร้างของเขาสมบูรณ์สายแร่ของเขาบางตาหรือแทบไม่มีเลย ความเคลียร์เรียกว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเปรียบเทียบกับรัตนชาติชนิดอื่นๆ และในรอบนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่เป็นนักสะสมพลอย unheat no heat อย่ามองผ่าน ในรอบนี้หนูไอรินเชื่อว่าความสวยของทั้ง แปด รายการเก็บได้หมดเลย ทีนี้ทั้งหมดทุกรายการนี้จะสวยงามแค่ไหน จะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ต้องเรียนว่าตั้งแต่ชิ้นแรกเลยนะคะ มีความงดงามในเรื่องของพลอยหนักมาก สีของพลอยค่ะ ธรรมชาติเพทายโดยมากเนี่ยจะมีตั้งแต่ไร้สีไปไล่ไปจนสีเหลืองอ่อน เหลืองเข้ม น้ำตาล น้ำตาลอมแดง ไปจนถึงสีออกอมม่วงก็มี เม็ดนี้เป็นยังไงคะ สวยเนอะ ออกน้ำตาลฉ่ำๆนะคะ แล้วก็ความสะอาดในเม็ดพลอยคือสูงมาก sizing ของพลอยอยู่ในระยะกำลังใช้งานไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ แน่นอนพลอยเม็ดนี้อย่างที่กราบเรียนนะคะว่าเป็นพลอยดิบจากทางรัตนคีรีของกัมพูชา โครงสร้างของเขาสมบูรณ์ การเจียระไนของเขาเนี่ยใกล้เคียงกับเจียระไนเพชรได้เลยนะคะ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ทองนะคะ ตรวจสอบได้ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สี่จุดสามห้า กรัมค่ะ แหวนวงนี้ประดับด้วยเพชรไซส์ หนึ่ง ตังถึง หนึ่ง ตังครึ่ง น้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด คุณภาพเป็นช่วงกว้าง ความสะอาดอยู่ในช่วง วี เอส ถึง วี วี เอส เพชรรวม ยี่สิบสอง เม็ด น้ำหนักเพชรอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สตางค์ค่ะ ตัวเรือนสมบูรณ์ มากๆทีเดียวนะคะน้ำตรงน้ำเตยอยู่ในสภาพที่ยังใช้งานได้ดีอยู่และเม็ดพลอยเม็ดนี้มีน้ำหนักมากถึงสามกะรัตหกสิบเจ็ดสตางค์หน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดสี่ เซนค่ะมากับไซส์ห้าสิบสามเราบริการทำไซส์เพิ่มลดให้ฟรีสามเบอร์เกินจากสามเบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละหกร้อยบาทค่ะวงนี้ทำใบรับรองพลอยให้หนึ่งเล่มการันตีว่าเป็นเพทายแท้ๆไม่มีการปรับปรุงคุณภาพเลยและถิ่นกำเนิดจากกัมพูชาค่ะส่งต่อราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นโอกาสดีๆนะคะที่จะได้จับจองของสวยๆในราคาที่ไม่สามารถจับต้องได้ในท้องตลาดนะคะต่อมาค่ะเรามาดูแหวนชายเป็นแหวนชายวงเดียวจริงๆคือด้วยแบบที่แบบสำหรับผู้ชายจริงๆอ่ะคือวงนี้เลยแล้วด้วยสีสันของเขานะคะพี่ๆลองสังเกตสีของพลอยเม็ดนี้ดูดีๆมันมีความเหมือนบุษราคัมสีน้ำโขงมากที่สุดสีของพลอยเนี่ยออกน้ำตาลอมเหลืองๆเห็นไหมคะไม่ติดแดงเลยนะคะไม่ติดแดงเป็นน้ำตาลอมเหลืองหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าใช้ตัวนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปตามหาบุษราคัมสีน้ำโขงเพราะว่าหนูไอรินเชื่อว่าหาตอนนี้คงจะหายากต้องฟันฝ่าในเรื่องของราคากันมหาโหดบวกกับตัวเพทายนะคะจะได้เปรียบในเรื่องความสะอาดที่เยอะกว่าบุษราคัมอยู่มากความแข็งก็ห่างกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า โมสเกลเท่านั้นในส่วนของเปอร์เซ็นต์ทองค่ะตรวจสอบได้ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักแหวนวงนี้คือ เก้าจุดหนึ่งสอง กรัมเพชรที่ประดับอยู่ขาวมากนะคะอยู่ในน้ำ F Color หรือเทียบเท่า เก้าสิบแปด ความสะอาดโดยรวมเป็น วี เอส สวยจนถึง วี วี เอส ค่ะเพชรที่ประดับอยู่จะเป็นไซส์ ห้าถึงห้า ตังครึ่งมีด้วยกัน สิบแปด เม็ดน้ำหนักเพชรอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ สตางค์สภาพพลอยเรียกว่าสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องความสวยก็ให้ สิบ เต็ม สิบ ไปเลยค่ะวงนี้เม็ดนี้น้ำหนัก เก้าจุดห้าหก กะรัตหน้ากว้างแหวน สอง เซนไซส์แหวนคือไซส์ ห้าสิบแปด ครึ่งทำไซส์เพิ่มลดให้ฟรี สาม เบอร์เกินจากนี้ชำระเพิ่มเบอร์ละ หนึ่งพัน บาทค่ะส่งต่อราคาเพียง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะสวยงามจับตาและแกลนอลังการมากเชื่อเธอว่าเวลาใส่ขึ้นมือแล้วพี่จะมีความภาคภูมิใจว่าพลอยฉันสวยเหลือเกินรายการต่อมาขอมาเอาใจคุณผู้หญิงนิดนึงนะคะและถ้าใครได้ต่างหูคู่นี้ไปนะคะจงภาคภูมิใจและจงเก็บให้ดีเพราะว่ามันคือพลอยดิบค่ะพลอยดิบที่มีความสวยงามมากสักยิ่งกว่าพลอยเผาซะอีกด้วยเปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ และน้ำหนักทองอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่หก กรัมค่ะต่างหูคู่นี้ประดับด้วยเพชรไซส์ หนึ่งถึงสอง ตังมีด้วยกัน ห้าสิบสี่ เม็ดหนูเอลินตีกดน้ำหนักไว้ หกสิบ สตางค์นะคะในส่วนของเพชรประดับจะเป็นน้ำ เก้าสิบเจ็ด คุณภาพความสะอาดคือ วี เอส พลอย สอง เม็ดแกะช่างได้ หก กะรัตหกสิบเจ็ด สตางค์ค่ะส่วนความยาวต่างหูวัดเส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งเลยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เซนความกว้างต่างหูอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เซนด้านหลังตัวล็อกจะเป็นแป้นเสียบขนาดใหญ่นะคะไม่ต้องกลัวว่าจะ จิ๋วๆบางท่านแบบแอบกังวลว่าเอ๊ะของหลุดจำนำบางครั้งเนี่ยได้แป้นมาเล็กจังเลยใช้งานยากมากนะคะตัวนี้ถือว่าไม่เล็กค่ะถือว่าโอเคเลยส่งต่อราคาเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะเราจะมาดูแหวนหนึ่งรายการที่มีลักษณะเป็นยูนิเซ็กเรียกว่าผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ตัวเรือนจะเป็นงานสไตล์งานวินเทจเลยนะคะ พลอยเม็ดนี้ก็มีสีออกน้ำตาลเข้มอมแดงๆค่ะนี่ก็คือสีที่ค่อนข้างแพงริบริ้วเหมือนกันนะคะถ้าเราเกิดเจอเพทายนะคะสีแบบนี้รีบคว้าไว้ก่อนเลยยิ่งถ้าได้ไซส์ใหญ่ๆนี่ยิ่งแจ๋วเลยนะไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่เพทายที่มีสีน้ำตาลอมแดงแบบนี้ค่ะจะเป็นสีที่เรียกว่ายอดนิยมรองรองลงมาจากพลอยสีฟ้าแต่ตัวนี้จะได้ความได้เปรียบในเรื่องของเป็นพลอยดิบพลอยดิบที่มีสีน้ำตาลแดงในลักษณะนี้มีศัพท์เฉพาะอยู่นะเขาเรียกกันว่าจาซินหรือไฮยาซินค่ะต่างชาติเนี่ยจะตามหาพลอยประเภทนี้มากเหลือเกินถ้าเป็นไฮยาซินหรือจาซินที่มีลักษณะ no heat หรือ unheat อย่างเช่นเม็ดนี้นะคะราคาแรงมากทีเดียวพี่ๆดูความใสของเม็ดพลอยนะคะว่าใสมากแล้วปราศจากราคินหรือมลทินในเนื้อพลอยเลยงดงามมากค่ะอีกทั้งตัวเรือนนะคะอย่างที่เรียนว่าเป็นยูนิเซ็กพี่ๆสามารถใช้สลับกันได้หากเป็นสามีภรรยานะคะซื้อวงเดียวใส่ได้ทั้งสองคนได้เลยไซส์นิ้วใกล้เคียงกันงานจะเป็นงานวินเทจนะคะเปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง แปดจุดเจ็ดหนึ่ง กรัม ประดับด้วยเพชรค่ะไซส์สามเม็ดสองตังถึงหนึ่งตังครึ่งหลายคนงงๆสามเม็ดสองตังมันไซส์อะไรคือมันใหญ่กว่าครึ่งตังแต่เล็กกว่าหนึ่งตังค่ะอยู่ในช่วงคาบเกี่ยว between นะคะหกสิบหกเม็ดน้ำหนักห้าสิบห้าสตางค์โดยประมาณเอ่อความขาวน้ำเก้าสิบเจ็ดความสะอาดอยู่ในช่วง วี เอส ค่ะและเพทายเม็ดนี้นะคะมีน้ำหนักมากถึง สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด กะรัตหน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดหก เซนจริงๆมันแทบจะเป็นหน้าพลอยล้วนๆเลยนะคะเพราะแหวนวงนี้คือต้องเรียนว่าเพชรมันเลื้อยลงมาในช่วงสันมากกว่าไม่ได้ช่วยหน้าให้ใหญ่ขึ้นฉะนั้น หนึ่งจุดหก เซนที่วัดได้เนี่ยแทบจะเป็นเม็ดพลอยล้วนๆไซส์แหวนคือไซส์ห้าสิบสี่ครึ่งมีปัญหานิดนึงค่ะในการทำไซส์คือแหวนวงนี้ต้องเรียนว่าทำไซส์ได้ไม่เกินสองเบอร์ถ้าเกินจากสองเบอร์ตัวเรือนมีปัญหาแน่นอนฉะนั้นสูงสุดที่ทำได้คือห้าสิบหกได้แค่นี้นะคะมีข้อจำกัดนิดนึงหนูไอรินก็จะขายให้ถูกๆเลยวงนี้ถ้าใครใส่ได้อยู่ในช่วงไซส์ห้าสิบสี่ครึ่งถึงประมาณห้าสิบหกไม่เกินห้าสิบหกครึ่งมารับไปเลยนะคะส่งต่อให้เพียง เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นราคานี้พร้อมใบรับรองพลอยไม่ต้องจ่ายเพิ่มและการันตีทุกอย่างตามที่แจ้งหากไม่ตรงตามที่แจ้งคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาค่ะเรามาดูแหวนผู้หญิงที่มีขนาดใหญ่มากๆนะคะในส่วนของพลอยใหญ่มากๆอีกหนึ่งชิ้นดูหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรวงนี้ก็จัดอยู่ใน ส่วนของไฮยาซินหรือจาซินเหมือนเดิมค่ะ โดยคุณสมบัติของพลอยเนี่ยจะออกสีน้ำตาลอมแดง ซึ่งวงนี้ต้องเรียนว่าไฟเต็มเม็ดเลยนะคะ การจัดทรง การจัดระเบียบ การเจียระไนถือว่าทำออกมาได้อย่างดีค่ะ ตัวเรือนแหวนเป็นการไม่โชว์เพชรมากนัก เน้นงานดีไซน์เปลือยๆ แล้วก็เน้นโชว์เม็ดพลอยเป็นหลัก ชิ้นนี้เป็นมือสองของประเทศญี่ปุ่น ตัวเรือนเป็นแพลทินัม เปอร์เซ็นต์ของแพลทินัมที่ตรวจสอบได้คือ แปดสิบแปดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักตัวเรือน เก้าจุดสี่เก้า กรัม แหวนวงนี้ประดับด้วยเพชร แปดสิบ เม็ด น้ำหนัก สี่สิบหก สตางค์ค่ะ คุณภาพความขาวเป็นน้ำ เก้าสิบแปด ความสะอาดจัดอยู่ในช่วง วี เอส โดยมากค่ะ มือสองของประเทศญี่ปุ่น เวลาได้มาไม่ว่าจะกี่รอบ ตัวพลอยถือว่าเป็นเลิศหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชนิดใด เพชร บางชิ้นอาจจะอยู่ในระดับกลางๆ บางชิ้นสวยมากแต่ว่าพลอยเนี่ยปฏิเสธเขาไม่ได้เลยมือสองจากประเทศญี่ปุ่นหนูไอรินได้มาทุกรายการคือพลอยเทพหมด ฉะนั้นคือน่าสนใจมากในส่วนของเพชรนะคะ ดูแล้วชิ้นนี้จะมีไซส์ครึ่งตังถึงหนึ่งตังโดยประมาณ และเม็ดพลอยคือ สิบสี่จุดสี่เจ็ด กะรัตเลย หน้ากว้างแหวนเส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้ง สองจุดเจ็ด เซน ไซส์แหวนคือไซส์ ห้าสิบ ครึ่ง ทำไซส์เพิ่มลดให้ฟรี สาม เบอร์เกินจาก สาม เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ หกร้อย บาท ขออนุญาตแจ้งค่ะว่าหากชิ้นงานที่เป็นตัวเรือนแพลทินัมหนูไอรินจะใช้ทองขาว สิบแปด เค เป็นการต่อทองให้นะคะ เราไม่มีแพลทินัมในการต่อให้ ส่งต่อราคาชิ้นนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคานี้มีใบรับรองพลอยให้ หนึ่ง เล่ม การันตีว่าเป็น Natural Zircon จากกัมพูชาและไม่ผ่านความร้อน อีกหนึ่งรายการต่อเนื่องเลยนะคะ ไหนๆมาเม็ดใหญ่แล้วขอมาดูเม็ดใหญ่อีกหนึ่งชิ้น ซึ่งแหวนวงนี้จัดว่าเป็นแหวนวงที่ประดับด้วยเพทายดิบเม็ดใหญ่ที่สุดในคลิปนี้ค่ะ และสีของเพทายก็คือเป็นสีน้ำตาลอมแดงอีกเช่นกันนะคะ จัดอยู่ในกลุ่มของจาซิน ลองพิจารณาดูว่าใครชอบสี shading แบบไหน ลองเลือกเอานะคะ ตัวเรือนสวยงาม ความปราณีตสูง สภาพพลอยสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดแปด กรัมค่ะ เพชรรวมจะอยู่ที่ไซส์ เอเวอเรส นะคะ ประมาณ หนึ่ง ตังครึ่ง น้ำหนักเพชร ห้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ เพชรรวมนับได้ สามสิบหก เม็ด คุณภาพความขาวเป็น จี เอฟ Color เทียบเท่าน้ำ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ความสะอาดคือ วี เอส นะ ตัวเรือนแบบดีมากเลยค่ะ ในส่วนของพลอยก็ไร้ที่ติใช้คำนี้ได้เลย พลอยหนัก สิบสี่จุดห้าสอง กะรัตจัดว่าเป็นเม็ดที่ใหญ่ที่สุดในคลิปนี้นะคะ หน้ากว้างแหวนอยู่ที่ สอง เซน ไซส์แหวนวงนี้คือไซส์ ห้าสิบห้า ครึ่ง ทำไซส์เพิ่มลดให้ฟรี สาม เบอร์เกินจากนี้ชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย บาทค่ะ และแหวนวงนี้ส่งต่อในราคาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพั เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับเพทาย No Heat ที่มีสีแบบจาซินหรือไฮยาซินอุ้ยพี่ๆจะหาจากไหนราคานี้ได้ คุณภาพพลอยเนี่ยแบบคือปฏิเสธไม่ได้เลยสำหรับคนที่เก็บของดีอยู่แล้วนะคะ ได้ชิ้นนี้ไปเพิ่มอยู่ในหีบสมบัติรับประกันเลยว่าจะเป็นชิ้นโปรดอีกหนึ่งรายการอ่ะต่อมาค่ะสองรายการสุดท้ายแล้ว เรามาดูแหวนกับต่างหูต่อเนื่องกันเลยนะคะ ซึ่งสองรายการสุดท้ายต้องกราบเรียนว่าก็ยังเป็นสียอดนิยมอยู่ เป็นสีที่มีคุณค่าและมีราคาอันดับต้นๆในบรรดาเพทายทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ แต่ว่าสองชิ้นสุดท้ายเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าสีของเขาจะใกล้เคียงกับบุษราคัมของบ้านเรามากๆค่ะ โดย shading จะเป็นคล้ายสีน้ำโขง เห็นไหมคะของที่หนูไอรินคัดสรรมาแต่ละรายการเนี่ยเรียกว่าโอ้โหเป็นของดีทีเดียวและราคาจับต้องได้ ไม่ต้องกลัวแบบว่าโดนตีหัวอะไร เพราะเราออกอากาศเนี่ยเราขายคนทั่วประเทศเป็นราคาส่งราคา one price ราคาเดียวกันหมด ฉะนั้นราคาคือจะเตี้ยที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ทองจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก หกจุดศูนย์หนึ่ง กรัมค่ะ เพชรรวมทั้งหมด สามสิบ เม็ด น้ำหนัก ห้าสิบสอง สตางค์ คุณภาพเพชรคือน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ความสะอาดเป็น วี เอส ทั้งหมด งานตัวนี้ก็จะเป็นงานกึ่งๆวินเทจนะคะ ใช้เทคนิคการเซาะล่องฉลุลาย แล้วก็การยี้ขอบทอง งดงามมาก เม็ดพลอยอยู่ในช่วง สองกะรัตเก้าสิบหก สตางค์ เป็นระยะกำลังใช้งานเลย โดยหน้ากว้างแหวนค่ะ มีขนาด สองจุดหนึ่ง เซน แหวนวงนี้มากับไซส์ ห้าสิบสี่ ทำไซส์เพิ่มลดฟรี สาม เบอร์เกินจาก สาม เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ หกร้อย บาท วงนี้ราคาดีมากทีเดียวนะคะ หากเรามองกันตามเนื้อผ้าและคุณสมบัติของพลอยที่เรียกว่าเต็มสิบไม่หักอีกหนึ่งรายการนะคะ ชิ้นนี้ส่งต่อราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมาดูต่างหูอีกหนึ่งคู่ ซึ่งคู่นี้เป็นคู่ปิดจบและคู่นี้เหมือนเดิมเลยค่ะ จะมีสีใกล้เคียงกับบุษราคัมของบ่อบางกระจะจังหวัดจันทบุรีมากๆ สีของเม็ดนี้จะออกเป็นทางโทนออกบรัดดี เพทายที่มีออกสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอมเหลืองก็เป็นเพทายชนิดที่มีราคาสูงอันดับต้นๆเช่นเดียวกันนะคะ รองจากพวกจาซินหรือไฮยาซินนะคะ เปอร์เซ็นต์ทองของต่างหูคู่นี้ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก ห้าจุดหกสอง กรัม ประดับด้วยเพชรไซส์ หนึ่ง ตังถึง หนึ่ง ตังกว่าเป็นจำนวน สี่สิบ เม็ด น้ำหนักเพชรอยู่ที่ สี่สิบสาม สตางค์ค่ะ ความขาวคือน้ำ เก้าสิบเจ็ด ความสะอาดเป็น วี เอส ทุกเม็ด พลอย สอง เม็ดหนัก ห้ากะรัตแปดสิบเจ็ด สตางค์ ตัวเรือนต่างหูนะคะ ด้านหลังตัวล็อกจะเป็นลักษณะแป้นเสียบ หน้ากว้างต่างหูวัดเส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เซน และชิ้นนี้ส่งต่อราคาดีงามมากๆค่ะ เพียงแค่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้พลอยดิบสีสวยๆ คุณภาพพลอยแบบคับกล่องเอาไปอีกหนึ่งรายการนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้งหมด แปด รายการสำหรับเพทาย Unheat หรือ No Heat ในรอบนี้หนูเอลินต้องเรียนว่าท่านที่มีโอกาสได้ดูก่อน มีสิทธิ์ได้เลือกก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ